เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
และในช่วงที่ผ่านมาก็มีกระแสข่าวว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอยู่ออกมาเป็นระยะระยะนะคะซึ่งในประเด็นนี้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรวมไปถึงตัวของรัฐมนตรีเองก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่องแต่สิ่งที่บรรดาเหล่านักการเมืองสมควรฟังมากที่สุดนั่นก็คือเสียงจากประชาชนค่ะ สำนักวิจัย ABAC โพลมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญได้เสนอผลวิจัยในเชิงสำรวจเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีความขัดแย้งและปัญหาทุจริตคอร์รัปชันในสายตาประชาชนเพราะว่าคนส่วนใหญ่หรือร้อยละ 62.5 เห็นว่ายังเร็วไปที่จะปรับคณะรัฐมนตรีเพราะเกรงจะเกิดความวุ่นวายแต่ควรเร่งทำงานหนักเพื่อสร้างผลงานจะดีกว่า ซึ่งตรงกันข้ามกับทางด้านสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตที่ตั้งคำถามว่าประชาชนคิดว่าถึงเวลาที่ควรปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่ โดยประชาชนร้อยละ 59.23 บอกว่าถึงเวลาแล้วร้อยละ 21.18 ยังไม่แน่ใจและร้อยละ 19.59 มองว่ายังไม่ถึงเวลา และกระทรวงที่ประชาชนเห็นว่าควรจะปรับคณะรัฐมนตรีมากที่สุดร้อยละ 29.23 บอกว่ากระทรวงมหาดไทยร้อยละ 20.12 ระบุว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยละ 17.81 กระทรวงคมนาคมร้อยละ 16.93 กระทรวงศึกษาธิการและร้อยละ 15.91 ระบุว่ากระทรวงยุติธรรม และจากผลโพลที่เกิดขึ้นทางพรรคเพื่อไทยนะคะโดยโฆษกพรรคนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ได้เปิดเผยถึงผลโพลของพรรคเพื่อไทยที่ทำการสำรวจหน้าที่การทำหน้าที่ของรัฐมนตรีเป็นรายกระทรวงใน4ภาค พบว่าประชาชนพอใจในการทำงานของนายยงยุทธวิชัยดิษฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยถึงร้อยละ 69.5 รองลงมาคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้คะแนนร้อยละ 70.30 ซึ่งพรรคเพื่อไทยพร้อมให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ต้องทำงานอย่างหนักในการแก้ปัญหาน้ำท่วมแต่ยอมรับว่าแม้รัฐมนตรีในแต่ละกระทรวงจะทำงานได้ดีแต่อ่อนประชาสัมพันธ์ดังนั้นจะเสนอต่อที่ประชุมพรรคในวันที่ 20 ธันวาคมนี้เพื่อให้ทราบว่าประชาชนต้องการให้รัฐมนตรีทำงานมากขึ้นรวมถึงให้ปรับแผนประชาสัมพันธ์ของรัฐมนตรีในทุกกระทรวง ส่วนตัวของนายยงยุทธวิชัยดิษฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เผยว่าอย่าดูโพลอย่างเดียวต้องดูโพลอื่นๆประกอบด้วยแต่พร้อมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนแต่ไม่ขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรี ด้านนายฐานิตเทียนทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุว่าเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีพิจารณาตามความเหมาะสมแต่เท่าที่ได้ร่วมงานกันกับนายยงยุทธเห็นว่านายยงยุทธได้ทำหน้าที่ที่รับผิดชอบอย่างเต็มที่แล้ว ส่วนกรณีที่ทางกระทรวงการต่างประเทศได้ยืนยันการออกหนังสือเดินทางให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหลังจากถูกยกเลิกตั้งแต่สมัยของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ โดยนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกรณีการคืนพาสปอร์ตให้กับพันตำรวจโททักษิณว่าการที่พรรคประชาธิปัตย์นำเรื่องนี้มาขยายผล โดยเฉพาะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่กล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีว่าหลบหนีปัญหานั้นยืนยันว่าการคืนพาสปอร์ตเป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศ แต่นายอภิสิทธิ์ทำเป็นไม่เข้าใจคิดแต่ดิสเครดิตนายกรัฐมนตรีแทนที่จะยึดหลักการกลับยึดหลักกูถ้าพรรคประชาธิปัตย์มั่นใจในหลักฐานก็ให้ไปยื่นถอดถอนตั้งกระทู้สดแต่อย่ามาสร้างประเด็นจุดกระแส ส่วนนายนพดลปัทมะที่ปรึกษากฎหมายพันตำรวจโททักษิณระบุว่าขณะนี้พันตำรวจโททักษิณเดินทางโดยใช้พาสปอร์ตมอนเตเนโกรและเดินทางทั่วโลกอยู่แล้วแม้ไม่มีหนังสือเดินทางไทยดังนั้นการที่พันตำรวจโททักษิณได้พาสปอร์ตไทยไม่ได้ทำให้ประเทศเสียหายใดๆเลยมีแต่พรรคประชาธิปัตย์ทนเห็นการคืนความเป็นธรรมให้กับพันตำรวจโททักษิณไม่ได้เห็นว่ามีการกระทำที่ผิดกฎหมายในการออกหนังสือเดินทางให้กับพันตำรวจโททักษิณก็ไปดำเนินการตามกฎหมายได้โดยจะยื่นสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.หรือจะยื่นฟ้องต่อศาลก็เป็นสิทธิ์ที่ทำได้ ด้านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่เหมาะสมที่จะคืนหนังสือเดินทางให้กับพันตำรวจโททักษิณและการออกหนังสือเดินทางดังกล่าวนั้นเป็นไปอย่างถูกต้องเหตุใดกระทรวงการต่างประเทศจะต้องปกปิดในเรื่องดังกล่าวด้วย และในขณะนี้มีความสับสนว่าอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ขอหนังสือเดินทางด้วยตนเองหรือไม่เพราะมีการให้ข่าวที่สับสนจากที่ปรึกษาทางกฎหมายและเมื่อกระทรวงการต่างประเทศทราบที่อยู่ของอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วทำไมไม่แจ้งเรื่องดังกล่าวไปยังอัยการ
ก็เรายืนยันนะครับว่ามีสถานะของคุณทักษิณซึ่งทำให้ ไม่เหมาะสมที่จะมีการออกหนังสือเดินทางนะครับแล้วก็มีระเบียบมีอะไรต่างๆซึ่งขณะนี้ทาง คุณชวนนท์กับทางฝ่ายกฎหมายก็กำลังจะดูในการดำเนินการต่อไปที่สำคัญก็คือว่าถ้าทำทุกอย่างถูกต้องเนี่ยทำไมถึงจะต้องปิดบังประชาชนตั้งแต่แรกนะครับตอนแรกก็ยังไม่ได้บอกว่าได้ดำเนินการไปแล้วทั้งที่ความจริงเนี่ยดำเนินการไปตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม
คือการทำพาสปอร์ตเนี่ยมันต้องมีการร้องขอจากเจ้า
ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งขัดแย้งกันเองอยู่นะครับเพราะว่าเจ้าตัวร้องขอแต่ว่าคุณนพดลบอกเจ้าตัวไม่รู้เรื่อง นะครับแล้วก็ขณะนี้หนังสือที่คุณชวนนท์แสดงเมื่อวานเนี่ยผมคิดว่ากระทรวงต้องกลับไปทบทวนแล้วครับว่ามันออกไปถูกต้องหรือเปล่า
การทำพาสปอร์ตเนี่ยมันจะต้องมีที่อยู่ที่ชัดเจน กรณีของคุณทักษิณเนี่ยเป็นนักโทษหนีคดีด้วย ถ้าเจ้าหน้าที่รู้ที่อยู่ที่ชัดเจนแล้วไม่แจ้งอัยการเนี่ยถือว่ามีความผิดหรือเปล่า
ผมยังไม่ทราบนะครับเราต้องไปดูว่าคำขอเนี่ยตกลงมีจริงและขอที่ไหนอย่างไรนะครับแล้วก็ระบุที่อยู่อาศัยอย่างไร
แต่เรื่องนี้เนี่ยดูเหมือนท่านนายกเนี่ยโยนกลับไปว่าเป็นเรื่องของกระทรวงเหมือนกับว่าไม่
ก็วันนี้ท่านนายกทราบแล้วนะครับวันนี้ท่านนายกทราบแล้วนะครับจะหนีความรับผิดชอบไม่ได้หรอกครับ ก็ต้องมายืนยันว่ามันทำถูกหรือทำผิด
แต่ทางนายกเองก็พูดเหมือนกันรับประกันให้กระทรวงการต่างประเทศว่าที่ทำมาก็คงจะอยู่ภายใต้กรอบกฎหมาย
ก็ถ้าท่านนายกยืนยันว่าถูกต้องก็ท่านนายกก็คงต้องร่วมกันรับผิดชอบไปด้วยครับ
หมายถึงว่าการยื่นถอดถอนก็อาจจะ
ก็จะดูตามข้อกฎหมายครับ
ตอนนี้เนี่ยการดำเนินการนอกจากในส่วนของฝ่ายการเมืองเนี่ยฝ่ายข้าราชการประจำที่เข้าไปมีส่วนร่วมด้วยจะต้องรับผิดชอบยังไงบ้าง
ครับ ผมก็กำลังดูนะครับว่าเมื่อมีข้อมูลซึ่งเราได้เปิดเผยเกี่ยวกับสถานะคุณทักษิณมีหนังสือต่างๆจากหน่วยงานเนี่ยทางกระทรวงโดยข้าราชการที่มีหน้าที่ทั้งหลายเนี่ยยังจะยืนยันความเห็นว่ามันถูกหรือไม่ถูกอย่างไรหรือไม่นะครับเพราะคนเหล่านี้ก็ต้องรับผิดชอบด้วย
ในขณะเดียวกันก็มีรายงานจากสำนักข่าวในต่างประเทศนะคะว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไทยเดินทางไปเยือนเนปาลทางตอนใต้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและได้ไปเยือนลุมพินีสถานซึ่งเป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าโดยอดีตนายกรัฐมนตรีไทยได้เดินทางไปสักการะยังวัดพุทธหลายแห่งในบริเวณลุมพินีสถาน ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นเนปาลได้เปิดเผยว่าพันตำรวจโททักษิณได้เดินทางมาถึงเนปาลเมื่อวันศุกร์ด้วยเครื่องบินเช่าเหมาลำที่เดินทางมาจากพม่าและมุ่งตรงดิ่งไปยังลุมพินีสถานเพื่อไหว้บูชาสักการะ ในรายงานระบุว่านายมาริศเสงี่ยมพงศ์เอกอัครราชทูตไทยและเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยได้คอยให้การต้อนรับถึงที่สนามบิน และนี่ก็คือ สถานการณ์ความคืบหน้าทางด้านการเมืองในช่วงรอบวันนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ